สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้านยูทูปครับยังเกาะติดอยู่กับเราไม่ทิ้งกันนะครับ19 พฤษภาคม 63 โอน 17,000 ราย 19 พฤษภาก็คือ หลัง 6 ทุ่ม คืนวันที่ 18นี่แหละครับประมาณตีหนึ่ง เริ่มโอนแล้วครับหลายธนาคาร วันนี้สายเหลืองครับคืนนี้สายเหลืองรับเงินครับอยู่ระหว่างตรวจสอบวิธี ข้อมูลรับเงินที่ท่านแก้ไขใครที่แก้ไขไปแล้ว ทำเสร็จไปแล้วบางคนก็ไปผูกพร้อมเพย์ ผูกเลขบัญชีกับ เลขประชาชน ทำเสร็จสับแล้ว รับคืนนี้ครับ เขาบอกว่าสายเหลืองรับเงิน แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเขียวหรือยังครับ ใครเปลี่ยนเป็นเขียวแล้วก็เตรียมรับเงินแล้วครับหรือบางก็ไม่แน่บางทีก็รับเงินก่อนค่อยเขียวทีหลัง ก็มีนะ ทุกวันนี้มันเป็นแปลกๆเพราะว่า จะสิ้นสุดมาตรการแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีครับ ประมาณ 590,000 กว่ารายนะครับที่สายเหลืองจะได้เงินวันนี้ นะครับที่เหลือก็เป็นสถานะอื่นๆที่เปลี่ยนเป็นเขียวแล้วนะครับ แต่ว่าสายเหลืองเนี่ยยังไม่ได้รับหมดทุกรายนะครับยังมีเหลืออีกประมาณ 400,000 กว่ารายเขาบอกที่ยังไม่ได้แก้ ก็ใครที่ยังไม่ได้เงิน 19 พฤษภานะครับก็รีบไปแก้นะครับ เข้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันไปแก้ที่วิธีรับเงินวิธีแก้จะไปเลือกบัญชีเลยครับ กดเลือกช่องทางรับพร้อมเพย์เลย เสร็จแล้วท่านก็ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์เลยเอาบัญชีที่ ยังเบิกยังถอนเงินได้เนี่ยธนาคารไหนก็ได้ธนาคารไหนก็ได้นะครับ ร่วมกับบัตรประชาชนเจ้าตัวถือไปผูกพร้อมเพย์เลยผูกพร้อมเพย์ เลขที่บัญชีกับเลขบัตรประชาชน ปุ๊บเลยนะครับ ก็รอรับอังคารหน้านะครับ เขาบอกว่ามี 400,000 คนที่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้แก้ นะครับส่วนคนที่จะได้คืนนี้ มีประมาณ 590,000 กว่ารายนะครับขอแสดงความยินดีกับสายเหลืองครับคืนนี้ ส่วนพรุ่งนี้ วันต่อไป 20 ก็ยังมีอีกเดี๋ยวจะบอกว่ากลุ่มไหนสำหรับคืนวันนี้แสดงความยินดีกับสายเหลืองรับเงินครับสวัสดีครับ